เครื่องเน้นๆพี่น้องอื้อเฮียเฮีย
เพิ่งกินเพิ่งเฮียย่อย
อืม เบิดแล้วพี่น้อง ยังแต่น้ำนิดหน่อย
ตายย้อนเฮ็ดคลิปอ้วน
มึงนี่แหละแม่ แม่ย่าน ลูกพ่ออิ่มเอาอีกว่ากันนะ ต้องแต่กินนี่ก็แล้วมันราคาร้อยห้าสิบกว่า กินหลายบักคักนึงพี่น้อง
เฮ็ดคลิปเดือนหนึ่งมันน้ำหนักขึ้น
แบบนี้เนี่ยเบิด
อืม